ในตอนเช้าทุกชีวิตในฟาร์มเริ่มเคลื่อนไหว ใบไม้เริ่มสะบัดไปมาตามกระแสลม สัตว์ต่างๆเริ่มออกมาเริ่มต้นวัน ส่วนผมมาที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าชีวิตในฟาร์มนั้นเป็นอย่างไร สัตว์แต่ละตัวล้วนแตกต่างกัน วัวที่กินหญ้าอย่างใจเย็น ไก่ที่ขยันกินอาหาร และแกะที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบ
ก่อนที่จะเลี้ยงอ่ะเราก็ต้องดูว่าแกะชอบอะไร ปัญหาในการเลี้ยงคืออะไร เรามาทำเนี่ยเราจะเป็นมือใหม่หมดเลย เราไม่เคยเลี้ยง แต่ที่เราทำไมเราเลือกแกะแกะเลี้ยงง่าย ดูแลง่ายไม่ซน เรามองว่าการเกษตรเนี่ยมันมันยั่งยืนอ่ะมันยั่งยืนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปอ่ะเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงอ่ะแต่เรารู้ว่าเรามีมีกินอ่ะมีอยู่มีกินอ่ะในส่วนที่เราทำอ่ะเราไม่ต้องพึ่งพาข้างนอก แต่ถ้าเราปลูกเองเนี่ยพอปลูกเด็ดปุ๊บมันก็งอกมาใหม่ให้เราได้เออเรายังได้เนี่ยมีมีวัตถุดิบที่สามารถที่จะทำได้ขี้วัวเอยดินเอยที่เราผสมเองอะไรเองได้เลยอืมและพื้นที่จากจากที่เราไม่เลี้ยงสัตว์วัวแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ไปทำอย่างอื่น
ในการทำเกษตรไม่มีสิ่งไหนสูญเปล่า ทุกอย่างเติบโตเพราะเราใส่ใจและดูแลมัน
การเกษตรมันสอนให้เรารู้จักรอคอย การเกษตรมันสอนให้เรารู้จักรอคอยจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นพัฒนาการของเขา แล้วเราจะรอคอยได้ สมัยเนี้ยคิดเร็วทำเร็ว รออะไรไม่ได้ อดทนไม่ได้ แต่ลอง ลองกลับมาทำเกษตร ลองกลับมาปลูกต้นไม้ และเราจะรู้สึกว่าการที่เรารออ่ะ พอเราเห็นเขาเจริญเติบโตหรือเห็นผลของเขาอะค่ะ เรา เรารอได้ เราไม่สามารถเร่งมันได้ นี่คือธรรมชาติ
ในการทำเกษตรไม่มีสิ่งไหนสูญเปล่า ทุกอย่างเติบโตเพราะเราใส่ใจและดูแลมัน หัวใจของการเกษตรคือการรอคอยและการดูแลชีวิตให้เติบโต และบางทีนั่นอาจจะเป็นหัวใจของชีวิตเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน ทุกชีวิตต่างเชื่อมโยงและเติบโตไปด้วยกัน